สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twin Sharks and Blue Whale กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะเห็นว่าสถานที่ค่อนข้างแตกต่างไปนะครับไม่ได้เป็นสระว่ายน้ำเหมือนเช่นเคยนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบดีคือช่วงนี้ผมมาเล่นไตรกีฬาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็น cycle ใหม่ของการซ้อมนะครับสิ่งที่เรามาทำกันวันนี้ก็คือเรียกว่า VO2 Max นะครับหรือการวัดค่าออกซิเจนที่สูงสุดที่เราสามารถใช้ได้นะครับการวัดค่า VO2 Max เนี่ยเราจะทำให้รู้ระบบพลังงานต่างๆนะครับแล้วก็ระบบพลังงานที่เหมาะสมในการซ้อม endurance sport นะครับก็คือไตรกีฬานะครับจริงๆว่ายน้ำก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ test กันยังไงบ้างนะครับวันนี้
ขั้นแรกนะก็คือเราจะมีการกรอกข้อมูล เราก็จะสอบถามข้อมูลของผู้ test แล้วก็จะมีการเซ็นยินยอมกัน หลังจากนั้นเราก็จะมีการวัดมวลร่างกายข้างหน้ากัน
อืม
หนึ่งรอบแล้วก็
ครับ
ให้ทีมงานปริ้นผล แล้วเราก็จะมีการอ่านค่าให้ฟังหนึ่งที
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็แต่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีวัดความดัน
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าถ้าเกิดคนที่ความดันสูงข้อนี้จะมีบอกอยู่
ครับ อือฮึ
หนึ่งข้อฮะ
ก็คือต้องดูว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะมีภาวะ
ใช่
หัวใจและหลอดเลือดในการทำ
ใช่
VO2 Max เพราะว่าการทำ VO2 Max เนี้ยก็คือใช้พลังงานสูงมากนะครับมีโอกาสที่จะแบบเกิดเหตุการณ์ที่อันตรายไม่คาดคิดขึ้นมาได้นะครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโตคอลนะครับ ซึ่งเราจะมีโปรโตคอลหมด3โปรโตคอลด้วยกันก็คือ beginner advanced แล้วก็ professional ซึ่ง beginner คือเหมาะกับคนที่เริ่มต้นที่ผมบอกว่าคนออกกำลังกายทั่วไปก็สามารถทำได้เหมือนกัน ส่วน advanced ก็คืออันนี้ก็จะเป็น advanced
อืม
ซึ่ง advanced ก็จะเพิ่ม step ความยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ยากอยู่ระดับกลางๆ ต่อไปก็จะเป็น professional professional ก็คือคนที่ พวกผมตั้ง range ไว้ว่าคือคนที่วิ่งได้ 10 โลได้ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ก็คือ sub one ก็คือทุกคนก็สามารถ
อ๋อ
ทำระดับโปรได้ ซึ่ง elite ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หน้านี้หรือคนที่ต่ำกว่า
อืม
sub one อยู่หน้านี้ทั้งหมด ซึ่งคุณหมอแน่นอนดูทรงแล้ว
Professional
professional แน่นอน
เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนนะครับ
มั่นใจไหมครับ Professional นะครับ
เฮ้ยคือผมอาจจะหยุด
สบายดิ
อยู่ไม่รู้เลยแถวนี้มั้งแถวนี้ ของได้โอเค
แต่อีกหนึ่งข้อนะคือสำคัญสุดเราต้องวิ่งให้ถึง stage 4ผลถึงจะออก
อืม
ยังไงต้องแตะให้ถึงก่อน pace 4 3 7แต่ผมว่าได้ดูทรงแล้วยังไงก็ได้เราดู
อือฮึ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ทำอะไรนะ
ตอนนี้ก็คือวัดมวลร่างกายครับ
วัดมวลร่างกาย
ดู น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็พวกแบบ body fat แล้วก็พวก fat free mass น้ำหนักกล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อไขมันนะครับปริมาณกระดูกต่างๆนะครับซึ่งแต่ละอย่างพวกนี้เนี่ยมันจะมีค่าที่นำไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างกันนะครับก็เราจะใช้เครื่องที่มีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับเข้าไปที่ร่างกายเราไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับเพื่อที่จะวัดหนึ่งดูภาวะมวลกล้ามเนื้อของเรานะครับดูภาวะไขมันในช่องท้องนะครับดูน้ำหนักกระดูกนะครับแล้วก็วิเคราะห์มาว่าร่างกายเราเนี่ยมีความสมส่วนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูอย่างในภาพนะครับตอนนี้ก็กำลังวัดอยู่นะครับเราก็ต้องอยู่นิ่งๆนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะวัดตั้งแต่มือไปจนถึงเท้าเลยนะครับเนาะก็คือเรียกว่าทั่วร่างกายของเรานั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะคำนวณออกมาว่าปริมาณกล้ามเนื้อไขมันนะครับแล้วก็ปริมาณกระดูกของเราเนี่ยมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
นี่จะเป็นค่ามวลร่างกายของคุณหมอที่วัดเข้ามาสักครู่ครับก็ ตัวเปอร์เซ็นต์ body fat อยู่ที่ 15.1% ครับถ้าเทียบกับเกณฑ์อายุแล้วก็เพศครับผม อายุช่วงอายุ 29 ก็ 15.1 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใช่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ส่วนกล้ามเนื้อครับผมจะอยู่ที่47.76% ของผู้ชายก็คือ 45% ขึ้นไปก็ดี อันนี้ก็กล้ามเนื้อก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน ส่วน visceral fat ก็คือไขมันในช่องท้องอยู่ที่เลเวล4ก็ดีครับอย่าเต็มที่ 20 อันนี้ยิ่งน้อยก็ยิ่งดียิ่ง lean ครับแล้วก็ทางเราจะมีชาร์ตของ top VO2 max ครับผมก็คือมวลร่างกายหรือ body composition นะครับมันก็ส่งผลต่อนะการวิ่งเนาะเป็นเหมือน running economy ทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้น
ครับ
ซึ่งจากที่เห็นนะครับผม top 5 ก็จะมีมวลร่างกายที่ดีทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยครับผมประมาณนี้
ครับ ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนของการเตรียมตัวก่อนที่จะทำ VO2 Max นะครับ เราก็ต้องเลือกเสื้อตัวโปรดรองเท้าตัวเก่งนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นการติดตัว Chest Strap นะครับหรือว่า Heart Rate Monitor นะครับของแบรนด์ Polar ซึ่งเขาเคลมว่า Heart Rate ของ Polar เนี่ยเที่ยงตรงที่สุดนะครับ ซึ่งของผมก็ใช้อยู่ หลายคนคงจะสงสัยว่าเราทำ VO2 Max แล้วเราจะรู้ Heart Rate ไปทำไมอีกนะครับคำตอบก็คือว่าเราไม่สามารถรู้ค่า VO2 ของเราได้ขณะที่เราวิ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น reference หนึ่งเลยนะครับ ที่จะบ่งบอกได้ว่าเราออกกำลังกายอยู่ที่ประมาณโซนไหนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย heart rate เนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างเยอะอย่างเช่น เรานอนน้อยนะครับ กินกาแฟมานะหรือว่าจังหวะที่เราซ้อมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่มีอากาศความร้อนสูงนะครับหรือว่าความชื้นมากนะครับก็ทำให้ heart rate เราสูงกว่าค่าที่ควรจะเป็นก็ได้นะครับทำให้เพื่อนๆอาจจะออกกำลังกายในโซนที่ผิดไปก็ได้นะครับในขณะที่เราดู heart rate ว่าเราเท่าเดิมนะแต่ว่าโซนเราอาจจะแตกต่างกันออกไป ผมคิดว่าผมอาจจะจบที่อันนี้ว่ะ17 17อ่ะ
17
17
โอ้ผมอยากให้คุณไปถึง24อ่ะ
24ผมไม่ได้ว่ะผมถ้าผม24ผมติดทีมชาติเลย <laughs> นี่พูดจริง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้วอร์มครับ สิ่งที่กำลังทำอยู่คือเป็น Dynamic Stretching นะครับ หรือว่าเป็นการยืดแบบมีการเคลื่อนไหวทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยการ Dynamic Stretching เนี่ยจะเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับ ความยืดหยุ่นของเอ็นข้อต่อนะครับ ป้องกันภาวะการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม performance ของกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ
ทำไมถึงต้องวอร์มด้วยอะ
ก็ คือ คืออยากให้แบบ มันเพิ่มแบบความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่ม blood flow ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก่อน ก็คือเหมือนวอร์มให้กล้ามเนื้อมันร้อนขึ้นอ่ะเหมือนวอร์มเครื่องยนต์อ่ะพอเร่งมันก็จะได้เร่งออก
อืม แล้วถ้าออกกำลังกายโดยไม่วอร์มได้ไหม
ก็ได้แต่เสี่ยงบาดเจ็บ
อ๋อ
หนึ่งแล้วก็สองคือ performance มันก็จะไม่ดีอ่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าวอร์มเยอะไปก็ไม่ดีนะเว้ย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อมันล้ามันก็รีด performance ออกมาได้ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
ถ้าวอร์มเยอะเกินนะ กูก็คือตามหลักก็คือประมาณแบบ10 นาทีอ่ะ10-15 นาทีอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
ก็คือให้แบบให้ blood flow มันเพิ่มเข้าไปที่กล้ามเนื้อสักหน่อย เดี๋ยวขอไปดิวนิดนึง
ได้
นี่เป็นท่า drill นะครับแน่นอนทุกคนคงรู้จักอยู่แล้ว A-Skip เป็นท่า drill ที่เสริมสร้างให้การวิ่งของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับหรือว่า running ergonomy นั่นเองนะครับเราควรที่จะ drill ทุกวันนะครับจนเป็นนิสัยเพราะว่าการวิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันขัดกับการวิ่งแบบธรรมชาติของเรานั่นเองนะครับฉะนั้นเราควรที่จะ drill เพื่อให้ร่างกายคุ้นเคยกับความไม่ธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นการเตรียมตัวนะครับมีการอธิบายเรื่อง pace ข้างต้นของผมเนี่ยก็จะเริ่มจาก pace ประมาณ7กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ไล่ลงไปนะครับก็คือจนจบที่ความเร็วที่19นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ 3.0 3.1 ต้นๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มีการแนะนำนะครับแล้วก็ปรับกับความคุ้นเคยกับ treadmill ก่อน
โอเคก็มันจะมีจุดสีเขียวตรงเนี้ยครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการวิ่ง
ครับผม โอเค
แต่ว่าตอนวิ่งก็ไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องก้มมอง
ก็คือตำแหน่งที่รองเท้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับก็คือให้อยู่ตัวเราอยู่ที่ประมาณเนี้ย
โอเค ได้
แล้วก็เพราะมันไม่ควรหน้าไปถ้าหน้าไปเนี่ยสะดุดตรงนี้ล้มหลังไปก็ตกลู่วิ่งแต่ตอนวิ่งอ่ะเราจะมีหน้ากากเราจะไม่ได้แบบมองเห็นได้ขนาดนั้นเราต้องจำระยะสายตาจำอะไรเงี้ยจำไอ้สีเขียวตรงนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
ก็ safety ก็สำคัญเนาะ
สำคัญมาก
แต่ไม่ต้องกลัวพอตอนช่วงเร็วมาก
อืม
เดี๋ยวผมจะมายืนตรงนี้
แต่กิ้งก็ฝากพี่ด้วยนะ
<laughs> พี่คอยช่วยเราไปให้นะเนี่ย
รับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง
อันนี้นี่รอยอารยธรรม
จริงว่ะ
<laughs> เมื่อกี้ warm up เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
คือรู้สึกว่า pace มัน รู้สึกว่าวิ่งเครื่อง pace มันเร็วกว่าแบบวิ่งถนนอะ
อ๋อ
ใช่ใช่ ก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับอยากรู้ว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมครับ
อยากรู้ว่าตอนนี้แบบตัวเองมันแบบเลเวลขนาดไหนวะ
แล้ว คาดหวังไหม
กูคาดหวัง VO2 Max มากกว่า60
มากกว่า60
สิ่งที่กูคาดหวังนะ เอาละครับ ตอนนี้เป็นเครื่องวัดออกซิเจนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า VO2 max คืออะไร V เนี่ยก็คือปริมาตรนะครับ O เนี่ยก็คือออกซิเจนนะครับคำว่า max เนี่ยก็คือปริมาตรออกซิเจนสูงสุดที่ร่างกายสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับ คนที่มีค่าเนี้ยสูงเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าสามารถออกกำลังกายในความหนักที่สูงสูงมากนะครับ โดยที่ยังสามารถใช้การออกกำลังกายแบบ aerobic exercise หรือว่าใช้ออกซิเจนได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าค่านี้มันต่ำเนี่ย ร่างกายก็ใช้ออกซิเจนได้น้อยนะอากาศทั่วไปนะครับก็จะมีปริมาณออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ 20-21% หายใจเข้าออกซิเจนเข้าไปประมาณ 21% หายใจออกออกซิเจนก็ออกมาประมาณ 16% แสดงว่าออกซิเจนที่ถูกใช้ไปเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แค่ประมาณ 5%เท่านั้นเองนะครับ เราไม่ใช่หายใจเข้าแล้วออกซิเจนเข้าไป100แล้วออกมาเป็นศูนย์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวจะขอทดสอบนะครับว่า อากาศมันเข้าออกทางตัวท่อวิเคราะห์ก๊าซอย่างเดียว เดี๋ยวคุณหมอก้มหน้ามานิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะเอามือปิดนะครับ ถ้าหายใจไม่ออกก็คือแปลว่าใช้ได้ครับ ก็คือส่งสัญญาณ หายใจปกติได้อยู่ไหมครับ ไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวหยิบ โอเคการทดสอบจะเริ่มในอีก 15 วินาทีครับ ความเร็วแรกๆก็เหมือน warm up อีกรอบหนึ่งนะครับ
การวิ่งเนี่ยครับก็เราจะเริ่มจาก pace ที่ช้าก่อน เรียกว่าเป็น pace speed ที่วิ่งเบาๆเลยก็คือ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราก็ค่อยเพิ่มทีละ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแต่ละ session เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีนะครับ ระหว่างนั้นจะไม่มีการหยุดวิ่งเลย
แค่นี้เลย
เย่ เยี่ยม
ถ้าไหวเราเอาให้จบครับ
ใกล้จบแล้วอีกนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดเดียว
ช่วงนี้ pace นี่ค่อนข้างสูงแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่ speed อยู่ที่ประมาณ 19 แล้ว pace อาจจะประมาณแบบ 30 31 อะไรประมาณนี้นะครับ ร่างกายผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ว่าคิดว่าคงจะขอจบรอบนี้อีกประมาณสักน่าจะ 3 นาที เดี๋ยวจะรู้แบบ limit ตัวเอง แล้วก็ดัน heart rate ตัวเองไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ ถือว่าจบจากการวิ่งครั้งนี้จริงๆเราก็ได้ max heart rate ใหม่ที่ 191 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามโฟกัสอยู่กับตัวเองมากๆเลยครับ ในช่วงที่แบบร่างกายเราใกล้ไม่ไหวแล้วอะคงจะต้องพึ่งแค่จิตใจเท่านั้นนะฮะว่าจิตใจเรามันสามารถที่จะแบบไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็พยายามฝืนวิ่งให้จบรอบที่ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเห็นท่าวิ่งก็คือเริ่มแย่แล้ว แล้วก็การหายใจถี่มากแล้วแหละก็จะใกล้จบแล้วฮะช่วงนี้นะ โอ้ โอ้ จริงคือร่างกายเรามันอาจจะยังพอไหวอยู่อะแต่มันเป็นแบบสภาพจิตใจแล้วแหละ ถ้าสมมุติว่าผมเลือกที่จะแบบหยุดวิ่งไปตั้งแต่ช่วงที่เวลายังไม่หมดรอบอะ VO2 max มันก็อาจจะน้อยกว่านี้อะแต่ว่าก็พอกลับมาคิดดูก็เออจริงๆร่างกายแล้วก็ไหวแล้วก็ฝืนไป
แต่มันได้ gap พอดีนะ
อะไรนะ
มันได้ gap พอดีว่า 19ให้จบมาเลยเหมือนกับ
เออใช่ ใช่ ใช่
ตอนแรกรู้สึกเป็นไงวะหมดแรงปะ
คือตอนแรก เหมือนแม่งสองจิตสองใจแล้วว่าเอาไงดีวะ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
เออใช่ใช่ แต่กูว่า ถ้าแม่ง ถ้า test VO2 Max ถ้ามันไม่ถึงสุดมันก็ไม่มีทางรู้อะ
เออ
เออเพราะแม่งคือ VO2 Max ไง
แล้วคือความรู้สึกว่าไปต่อได้อีกป่ะเมื่อกี้
เออ ฮะ คิดว่า maintain speed เนี้ยจะพอได้อีกสัก 20 วิวันเนี้ยแต่ถ้าขึ้นไป
20วิ
21อะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไง
โอ้จะไม่ไหวแล้วเนาะ
เออใช่
โอ้
ใช่ใช่
รู้สึกเป็นไงบ้างตอนเนี้ยรู้สึกดีไหม
ตอนนี้รู้สึกอยากแอบดันเบรกนิดนึง เอออยากดันเบรกนิดนึงไม่พูดจริง เออคือเพราะว่ามัน heart rate มันขึ้นไปถึง190ใช่ไหมครับ
ฮะ
เอออยากแบบอยาก
191
191ใช่ไหมโอเคเออได้ท่านก็ได้
191
max heart rate ใหม่ก็โอเค
อืม
เออโอเคอะ
แล้วเมื่อกี้ก็ดูเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าแบบเพิ่ม speed ไปอีกอะก็เสียวล้มเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
แต่ pace มันยังไม่ได้แตะเลข2ไง
อืม
คืออยากให้ pace มันไปแตะเลข2ได้ก็เยี่ยมเลยอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่า push ตัวเองไปถึงที่สุดละ
ใช่
ว้าสุดยอด
แล้วก็ VO2 Max 70.2
สุดยอด VO2 Max 70โอเคเยี่ยม
โอเคครับ แล้วก็ค่า
เยี่ยมเลย
recovery อยู่ที่68 วิตรงนี้ครับผม แล้วก็ rating ก็คือเต็ม max เลย โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของโซนครับ ก็จะไล่
นี่สำคัญมากนี่สำคัญจริงๆใช่คือกำหนดโซนเดี๋ยวให้พี่เปิดเขาเพิ่มก็ได้
Development area อ๋อ
ครับมันก็จะไล่ไปเลยครับ โซน 1 2 3 4 5
โซนแรกเนี่ยก็คือโซนของ recovery การที่แบบเราทำ active recovery หรือว่าเป็นการซ้อมเบาๆ หลังจากวันที่เราซ้อมหนักมาแล้วเพื่อไม่ให้ร่างกายเราล้าเกินไป โซนที่2เนี่ยเขาเรียกว่าโซน endurance training 1 ในถ้าเปรียบกับ heart rate ก็คิดว่าประมาณโซน 2 ถึงประมาณโซน 3 โซนต่อไปเนี่ยคือ ET 2 ก็คือ endurance training 2 นะครับ โซนนี้เนี่ยนอกจากการใช้ fat มาเป็นตัวให้พลังงานแล้วเนี่ยร่างกายจะเริ่ม shift เป็นการใช้คาร์โบไฮเดรตมาเป็นการใช้พลังงานนะครับ โซนที่ 4 ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะเรียกว่า development area นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นในช่วงการแข่งขันเนี่ยก็คิดว่าอาจจะซ้อมอยู่ในโซน heart rate ใกล้ๆประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเขาใช้คำว่า top range ก็คือฝึกการทำงานของระบบประสาท แล้วก็ระบบกล้ามเนื้อในช่วงเวลาที่แบบเราเหนื่อยจัดๆอะไรเงี้ยเราต้องพยายามคุมฟอร์มการวิ่งให้ดีนะครับ
โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำ VO2 Max วันนี้ที่ M Life Shop นะครับสาขา Central World
เหนื่อย
นะครับเหนื่อย
เหนื่อยนะ
<laughs> ขอบคุณปอนมากนะครับ แล้วก็พี่ทีมงานข้างหลังด้วยนะครับ ในการช่วย cheer up แล้วก็ติดอุปกรณ์ให้ผมวันนี้นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจมาทำ VO2 Max ของปอนมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าการ Test VO2 Max เนี่ยมันคือการหาค่าความฟิตซึ่งเหมาะกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น beginner หรือ pro ทุกคนสามารถทำได้ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ผมแนะนำให้มาลองทำ Test VO2 Max แล้วเราจะรู้ค่าของค่าความฟิตโดยเฉพาะสำคัญสุดคือ Heart Rate Zone แต่ถ้าใครอยากที่จะ อยากได้เครื่องออกกำลังกายไว้ที่บ้านหรืออยากทำฟิตเนสเรามีไคเซอร์บริการเรามี power box เป็นดัมเบลกว่าน้ำหนักใครอยากรู้มวลร่างกายตัวเองเรามี InBody เดี๋ยวให้ทีมงาน insert ให้หน่อยนะครับก็ใครสนใจทักไว้ได้ที่ Facebook M Life Shop เดี๋ยวขึ้นให้หน่อยนะ เบอร์โทร ผมก็ยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้หน่อยแล้วกัน
โอเคได้งั้นก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ